โยนลงไปเลย อ๋อไม่จมเหรอ
ไม่จม
วันนี้ครัวแล้วแต่
ว่ามันลอยขึ้นมา
ตู่จะมาชิมข้าวซอยน้อย
อืม
ที่ฝั่งพม่า
แปลก
นะคะ ขอบคุณนะคะ
หรือว่าอะไรนะป้า เรียกว่าอะไรนะ
เรียกอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำสูตรของไทยใหญ่ใช่ไหม
ไหนเปิดได้ไหมตอนนี้
ไทยใหญ่ป้าก็เป็นไทยใหญ่ไทยลื้อ
ไทย
ไทยลือ
ใหญ่ไทยลื้อ25 บาท
5 บาทค่ะ
ไข่หนึ่งใบแล้วก็จะมี option พิเศษคืออันเนี้ย จะไม่เหมือนใคร
ที่ตักปลาเค็ม ก็ดัดแปลงมา
ที่ดังเค็ม
มันร้อนไงปลาเค็มแห้งไว
ฐานเล่นตลกไง
ถ่ายเล่นตลก เอาถ่ายนี้หน่อยนี่อ๋อเปิดไม่ได้นี่ตอนนี้
ยังไม่สุกยังไม่สุก
ยังไม่สุก
เอาเหรอยังไม่สุกนี่เปิดไม่ได้เลย
ต้องจับเวลา
ไม่ได
เสียสูตร้
ก่อน เครื่องปรุงก็มีกะปิไม่ใช่มีเกลือ น้ำมันกระเทียมเจียวน้ำตาลพริก ถั่ว
ถั่ว
แล้วก็ผัก
ผักมั่วๆเอา
โอเคอยู่โอเคอยู่
กินได้
นี่ผักอะไรเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้ผักหมี่แป้น
ผักหมี่แป้น
ผักหมี่แป้น
อ๋อ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็อันนั้นน้ำ อะไรนะ
น้ำข้าว
อันนี้เป็นข้าว
น้ำมันแป้ง
ไม่ใช่น้ำมันข้าว
ข้าว
นี่ข้าว
โอเคเดี๋ยวรอดูได้ยัง
ไรซ์
ใช่เหลือไม่สุก
ไทยใหญ่ไรซ์
เอาไปนึ่งเอาไปนึ่ง
ไทยลื้อไรซ์พิซซ่า
จ่ายตังก่อนครับ
มีหมูสับไหม
ไม่มีค่ะ มีอาหารเจได้
ก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำ
อันนี้ก็เจเหรอ
เจค่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาสูตรไปขายเชียงรายก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำ
เตี๋ยวลอยน้ำ
มันลอยกันฟ้องเลย
คนเชียงรายมาเรียนสูตรไปแล้วไปทำก็ไม่เป็นว่ะ
เหรอ
อ้าว
ถาดทะลุอีก ก๋วยเตี๋ยวจมน้ำ
ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ข้าวซอยลอยน้ำโอ้โห
ออกมาแล้วนะครับ โอ้หน้าตาจะน่ากินเลยครับ เหมือนไข่ตุ๋นยังไง
ไหม
โอเคโอเค
จริงๆมันก็คือไข่ตุ๋นหรือเปล่าครับ
แล้วก็ไปเอาไปลอยน้ำเย็น
ไม่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ลอยน้ำอุ่นได้ลอยน้ำร้อนก็ไปลอยน้ำเย็นต่อ
ก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำ
เดี๋ยวลองลวกปาก แล้วก็เอาตะเกียบ มาแทะเอานะครับ
ดีนะไม่จม
ต้องปรุงเพิ่มไหมครับ
อันนี้เหรอ ถ้าเราชิมดูเนาะ
อ๋อแป้งมันจะทำให้ข้าว
ถ้าชอบ
อ๋อเป็นม้วนๆเหมือนโรตีแนวมัตตบะอะไร
ไม่ติดเป็นม้วน มัตตบะมัตตบะ
ปรุงได้ก่อน
ปรุงได้ปรุงได้
อันนี้คือแป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวอะแป้งข้าวมันผสม
ลองชิมดู เจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้าเรากินเนี่ย
เหรอ
เรากินเนี่ย
เอาข้าวมาตำเนี่ยเหรอ
เจ้าข้าวเรากินเนี่ย
อ้าว เอาคุณกรณ์ชิม
ชิมนะครับ ไม่เอาครับเอาเลยครับ
ไม่กล้าเหรอครับ
เอาครับชิมก่อนเลย
ออกทีวีเนี่ย
กลัวจมน้ำ
ข้าวซอยลอยน้ำ
ลอยน้ำ
ก็ทำหน้าอร่อยหน่อยนะ
กลิ่นเป็นไงครับหอมหอม
อืมกลิ่นหอมกลิ่นหอมนะ
ถ้าชอบเปรี้ยวก็เอามะนาวใส่
เป็นไงครับรสชาติไข่ตุ๋น
อ๋อที่ลอยน้
อือหือรสชาติจืดมัน
อืม
หอมผัก โอเคโอเคผ่าน
ใช้ได้ครับ
ผมปรุงเพิ่มนะ
เพิ่มไล่ค่ะได้
ปรุงอะไรอ่ะใส่อะไร
หมูสับมีไหม
เนี่ยใส่
จิ๊กโชว์
ำอ๋อเคยเคยดูเขาทีละ
ใส่น้ำมันไก่
น้ำมันไก่
เรียกว่าอะไรฮะ
อันนี้เป็นซีอิ๊ว
น้ำมันไก่
เค็มไม่ใช่น้ำมันไก่
ซีอิ๊วเค็ม
นี่ไงน้ำมันไก่ดำ
ยี่ห้ออะไรอ่านว่าไง
มันตักไก่
ก็ภาษาจีนนะเนาะ
อ่านไม่ออก
ยี่ห้อ
หาซื้อในไทยก็ไม่ได้โอเค
มีไทยมีขาย
ยี่ห้อไก่โอลิมปิก
ไม่มีไทยไม่มี
มีเหรอ
หืม
ไทยไม่มี
ของ 12
เหรอ
อ๋อ
ปันนาหรือเจ้า
อ่า
12ปันนาเจ้า
แล้วปากเคยกินไหม
อืม
อร่อยครับอร่อย
เนี่ยเต้าเจี้ยวราด
มัน
ใช้ได้ไหม
เลยเนาะ
รสชาติ
โอเค
มันมีแต่ผักแค่
ผักใส่เครื่อง
อร่อย
มีไข่อ่ะ
หากินยากนะครับไม่ค่อยมี
ไม่ใส่ไข่ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ